สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ออยพาทุกท่านนะคะ มาอยู่ที่ ยู เอส รังสิตนะคะ ตามคำเรียกร้องของลูกค้านะคะ ถามว่าเอ่อเครื่องยนต์ Isuzu แปดสิบห้า แรงม้านะคะ ที่ลงคลิปไปนะคะ อยากจะรู้ว่าราคาถูกแล้วสภาพเครื่องเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาชมกันชัดๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสตาร์ทนะคะ ฟังเสียงเครื่องนะคะ แล้วก็รอบๆเครื่องยนต์กันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆเลยค่ะ จะได้ฟังเสียงกันชัดๆเนาะ
โอเคครับ โอเค ไอ้ตอนเต้นรอบสาม
ฟังเสียงแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้า ถ้าชอบนะคะก็สามารถเข้าไปสอบถามได้นะคะที่ ยู เอส รังสิตนะคะ หรือว่าจะโทรไปสอบถามก่อนนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด หก นะคะ เบอร์มือถือนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด เก้า แปด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ นะคะ ลองโทรเข้าไปสอบถามกันได้นะคะ หรือว่าจะแวะเข้าไปดูเครื่องตัวจริงนะคะ ที่หน้าร้านได้เลยค่ะ ร้านของเรายินดีให้บริการนะคะ คลิปนี้นะคะ ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ